และในคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาพูดถึงพระสาย judex นะครับตอนเลเวล เก้าสิบ นั่นเองนะครับผมว่าตอนช่วงเลเวล เก้าสิบ เนี่ยพระสาย judex เนี่ยเราจะต้องบิวตัวละครไปในทิศทางไหนนั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่ถึงเลเวล เก้าสิบ เนี่ยอ่าอย่าเพิ่งดูคลิปนี้นะครับไปดูคลิปเก่าก่อนถ้าอยากจะเล่น judex จริงๆเนี่ยจะมีคลิปเก่าตอนที่เป็นคาถาเลเวล แปดสิบ ให้ดูอยู่นะครับส่วนใครที่ เก้าสิบ แล้วก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นต้องให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับผมว่าคาถา judex ตอน เก้าสิบ กับ แปดสิบ เนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับอ่ะเริ่มมาดูที่ตัวอาวุธก่อนนะครับอาวุธของสาย judex เนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับจากเดิมเนี่ยเป็นคาถาเขาแพะนะครับกลายเป็นคาถาแบบนี้แล้วนะครับนี่คาถาแบบมีปีกแบบนี้นะครับอ่ะแล้วความสามารถเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมากนะครับความสามารถของตัวคาถาอันใหม่เนี่ย Holy Source เนี่ยครับมันจะลดไล่ของ judex ไปเลยนะครับ ศูนย์จุดห้า วินะครับผมอ่ะก็จะทำให้ judex เนี่ยไร้หลอดได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ skill judex เนี่ยจะทำ damage ต่อเป้าหมายที่ถูกเลือกเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแบบยังไม่ต้องตีบวกด้วยนะครับแต่บรรทัดที่สามครับ damage skill judex เนี่ยลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเกมต้องใส่บรรทัดนี้เข้ามานะครับหรือว่ามันกลัวจะแรงเกินไปหรือเปล่านะครับถึงต้องลด damage ของ skill judex ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆบวกหกเนี่ยจะได้ Holy Skill Damage มา สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับและถ้าเกิดว่าบวกสิบปุ๊บเนี่ยตัวคูณของ skill judex เนี่ยบวกอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับจากเดิมเนี่ย judex ของเรานะฮะเราจะทำ damage อยู่ที่ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็กลายเป็น แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูบรรทัดสุดท้ายนะครับตอนบวกสิบห้านะครับคือบวกสิบห้าเนี่ยเขาบอกว่า judex เนี่ยจะทำ damage ธาตุ Holy ทวีคูณนะครับตรงนี้เนี่ยเอ่อมันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าเวลาที่เราเนี่ยใช้ธาตุ Holy ไปชนะทางเป้าหมายเนี่ยมันจะทวีคูณครับสมมุติว่าเราตีธาตุมืดปุ๊บอ่าเวลาเราตีเนี่ยมันจะแรงขึ้นแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมเพราะว่ามันชนะทางครับแต่ว่าความสามารถตรงบวกสิบห้าตรงนี้ครับมันจะทำให้ห้าสิบตรงนั้นน่ะกลายเป็นหนึ่งร้อยนะครับหรือเราไปตี Undead เจ็ดสิบห้าเนี่ยมันก็จะทำให้กลายเป็นแบบหนึ่งร้อยห้าสิบแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งแตกต่างจากคาถาตอนเลเวลแปดสิบมากๆเลยนะครับคาถาตอนเลเวลแปดสิบเนี่ยที่อ่าเคยแนะนำทำไกด์ไปเนี่ยมันจะเป็นคาถาที่ เราจะต้องแบบว่าเฮ้ยอัพ luck เพื่อเพิ่มโอกาสให้มันแบบติดเบิ้ลติดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าเพิ่ม M Attack เพิ่ม luck อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอันนี้ก็แตกต่างกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ เก้าสิบ กลับไปดูคลิปเก่าใครที่ เก้าสิบ แล้วมาดูคลิปนี้นะครับอ่ะโอเคทีนี้เรารู้แล้วว่าคาถาเราเนี่ยทำอะไรได้นะเดี๋ยวเราจะไปแบบรวดเร็วเริ่มที่ status ก่อนนะครับ status เนี่ยผมก็จะอัพเป็น int เก้าสิบเก้า dex แปดสิบห้า เลยนะครับที่เหลือเนี่ยเราไม่ได้อัพอยู่แล้วนะครับเราก็จะเน้นสองค่านี้เป็นหลักนะครับส่วน skill นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับหลักๆเลยที่เราจะมาอัพ judex ได้เนี่ยก็คืออัพ Holy Light ก่อน ห้า นะครับ Blessing Increase Agility ที่เหลือแล้วแต่เลยนะครับตรงนี้ก็ตามผมได้เลยนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการประหยัด เอส พี มากกว่านะครับของผมนะอ่าแล้วก็ตัว Aspersio เนี่ยสามารถอัพไว้ได้เพราะว่าเอาไว้เพิ่ม Damage เข้าไปได้อีกนะครับสำหรับใครที่ damage ไม่พอ damage ไม่ล้นจริงๆในการฟาร์มเนี่ยสามารถที่จะใช้ Aspersio ได้นะครับอ่าแล้วก็ตัว High Priest เนี่ยก็แน่นอนว่า Judex สิบ กับ Holy Ward สิบ เนี่ยสำคัญที่สุดนะที่เหลือก็เป็นอะไรที่แบบฟรีๆจะอัพตามก็ได้หรือจะไปอัพอย่างอื่นลองเล่นแบบอื่นดูก็ก็ได้นะครับบางคนอาจจะอัพเล็กมาเพื่อแบบเล็กก่อนแล้วค่อยจูก็ได้นะแต่อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับส่วนการตั้ง auto เนี่ยผมก็จะตั้งประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไปฟาร์มตัวที่ damage เรามันแบบ ไม่พอจริงก็ใส่ Aspersio เข้ามาแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะโอเคเนาะอ่ะโอเคทีนี้ skill เรียบร้อยนะฮะมาดูที่ของกันใหม่นะครับอ่ะของเนี่ยหลักๆแล้วเราก็คาถา judex เรารู้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวเสื้อนะครับตัวชุดเนี่ยเราก็จะใส่เป็นเซต sprint ครับแต่ถ้ากรณีที่เรามี เอส พี เยอะๆนะครับเราจะใช้เป็นเซต Master of Magic ก็ได้นะครับอ่าถ้าสมมุติว่าเฮ้ยเราใส่ sprint ละ damage มันยังแบบ ขาดอยู่อะเออขาดอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะลองมาเปลี่ยนเป็นเซต Master of Magic ก็ได้นะแต่ว่าแนะนำว่าควรจะเป็นแบบตัวบวกสิบห้าก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าคลุมหรือรองเท้านะสักชิ้นหนึ่งให้บวกสิบห้าก่อนนะครับส่วนโล่เนี่ยเราก็จะใช้โล่ Exorcist นะครับเพื่อเพิ่ม damage ธาตุ Holy เข้าไปอีกเห็นไหมฮะอ่าถ้าบวกสิบปุ๊บเนี่ย Holy Skill Damage บวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าเราฟาร์มตัว Undead เนี่ยเราก็จะได้อ่าบวกตี Undead ด้วยนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยพอเรามาถึงช่วง เก้าสิบอ่ะตัวที่เราจะฟาร์มหลักๆจะเป็นธาตุมืดครับไม่จะไม่ค่อยเป็น Undead เท่าไหร่นะฮะอ่ะโอเคทีนี้ประดับนะครับเราก็จะเน้นเป็นพวก Olin Grove นะครับเพื่อเพิ่มความแรงนั่นเองนะอันนี้ก็คือส่วนของอุปกรณ์นะครับอ่ะมาดูในส่วนของแฟชั่นกันบ้างนะครับแฟชั่นหลักๆเนี่ยผมก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับเอา M Damage นะครับแล้วก็ตีทุกขนาดนะครับแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนหน้านะครับก็จะใช้เป็นตัวแว่นตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีการเพิ่ม damage ของ skill นะครับผมอีก สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับที่บวกหกเนาะตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับหรือถ้าเกิดใครเน้นแบบตีขนาดกลางก็ใช้เป็นแว่นตัวนี้ก็ได้นะครับก็ลองลองเลือกดูตามที่เรามีละกันนะครับส่วนปากนะครับก็ใช้เป็นเหมียวเหมียวไปตลอดการทุกสายตอนนี้นะครับแล้วก็หลังเนี่ยเราจะถ้าเราตีพวกธาตุมืดนะครับถ้าเราตีพวก demon อะไรพวกนี้ครับเราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับอ่าแต่ว่าถ้าเป็นพวก Raydric เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นกระเป๋าแมวนะครับเพราะว่า อ่า Raydric มันเป็นกึ่งมนุษย์เนาะอ่าโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมส่วนชุดนะครับผมชุดเนี่ยหลักๆก็ขึ้นอยู่ว่าเราไปตีตัวอะไรถ้าเราตี Dark Flame นะครับก็ใช้ชุดลูกศิษย์อาจารย์ก็ได้นะครับหรือถ้าเราตีพวก Raydric เราก็ใช้เป็นพวกตัวอ่าเสื้อขนาดใหญ่ก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับส่วนการ์ดนะครับผมการ์ดเนี่ยอันนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายที่เราไปตีคือตัวอะไรส่วนใหญ่ที่ฟาร์มกันช่วง เก้าสิบเนี่ยก็จะเป็น Dark Flame นะครับถ้าเป็น Dark Flame เนี่ยเราก็ใส่เป็นการ์ดคนเหมืองหนึ่งใบนะครับผมอ่าหรือว่าการ์ดสตูปอีกหนึ่งใบนั่นเองนะถ้าเกิดใครที่ไม่มีคนเหมืองสามดาวนะครับแนะนำว่าถ้าอยากฟาร์ม Dark Flame ก็ใส่สตูปสองใบไปเลยนะครับผมอ่าสตูปสามดาวสามดาวสองใบไปเลยก็จบกันนะครับอ่าแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นอ่าประเด็นในเรื่องของ damage นะครับก็คือการ์ดประดับนะครับการ์ดประดับเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเน้นฟาร์มที่เป็นธาตุมืดจริงๆเนี่ยสามารถใส่ Raydric Archer สี่ใบได้เลยนะครับเพราะว่า Raydric Archer เนี่ยถ้าเราทำเนี่ยใบหนึ่งเต็มๆเนี่ยมันจะได้ หกเปอร์เซ็นต์ ครับอ่ามันจะได้ damage ต่อธาตุมืดเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ นะอ่าแต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับผมก็ใส่เป็นพวกเวทโยกเยกผสมผสานกันไปได้เลยนะครับอันนี้ก็เลือกใช้ดูแต่ถ้าอยากเน้นธาตุมืดจริงๆเนี่ยแนะนำให้ทำ Raydric Archer เพราะว่า Raydric Archer เนี่ยถามว่าผ่านพ้นช่วงอ่า Dark Flame Raydric ไปแล้วเนี่ยก็เดี๋ยว patch นากาก็ยังมีตัวที่เราจะได้ใช้ Raydric Archer ในการฟาร์มอยู่นะอันนี้ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าเราอยากลงทุนทำตรงนี้หรือเปล่านะครับผมอ่ะโอเคนะส่วนพวกการ์ดเสื้อผ้าก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะมันก็เป็นการ์ดป้องกันเนาะอ่าผ้าคลุมอาจจะใส่เป็นฟิลโดล่าก็ได้ถ้าเกิดว่าเราจะเอาแบบแรงขึ้นอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคเนาะอ่ะส่วนพวกอ่าตัวหมวกหน้าอ่ะส่วนหน้านะครับผมส่วนหน้าเนี่ยหลักๆเราก็จะเน้นเป็นตามไซส์เลยนะครับถ้าเราฟาร์ม Dark Flame เราก็ใส่กอบบินถ้าเราฟาร์ม Raydric เราก็ใส่การ์ดเสือแบบนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะส่วนหลังเนี่ยก็คงจะไม่พ้นพวก Deviling เนาะที่เพิ่มแบบพวกค่า พี วี อี ต่างๆนะครับส่วนหมวกนะครับหมวกเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าการ์ดที่ดีก็คือการ์ดหนูแครมนะครับแต่ว่าจะมีอีกใบหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับก็คือการ์ดกระรัดนะครับการ์ดกระรัดเนี่ยทำไมถึงดีครับเพราะว่ามันเพิ่ม Max เอส พี ครับมันเพิ่ม Max เอส พี ไปตรงๆเลยนะครับมันจะเหมาะกับเวลาที่คุณเล่นเซต Master of Magic นะครับเพราะว่ายิ่ง เอส พี คุณเยอะคุณก็จะยิ่งรีด damage จากเซตเนี่ยได้มากขึ้นนั่นเองนะครับอ่าถ้าเราเล่นเซต Master of Magic ก็แนะนำให้ใส่กระหลัดถ้าเราเล่นเซต Sprint เนี่ยก็แนะนำให้ใส่หนูแครมละกันนะครับผมประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคก็ในส่วนของการ์ดอะไรพวกนี้จบไปนะครับอ่ะออฟเมลหลักๆเลยนะครับที่เราจะใช้ในการฟาร์มนะครับก็จะเป็น Magic Damage นะครับอ่าแต่ว่าผมก็ยังมี Magic Damage สาม บ้าง สี่ บ้าง แล้วก็มี Magic ด้วยผสมผสมกัน แต่ถ้าเป็น Magic Damage ได้หมดก็ น่าจะดีกว่าเพราะว่ามันมีการเพิ่มเรื่องของอ่า M damage ที่ค่อนข้างสูงนะครับผมอ่าก็จะใช้เป็นประมาณนี้นะครับผมตัวผมนะอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูนะครับผมในเรื่องสำคัญนะครับในการ judex นะตอนเราเล่นแม็กนัสเนี่ยคาถามันเจาะเกาะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอเป็น judex ปุ๊บเนี่ยมันไม่เจาะเกาะให้เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จำเป็นนะครับคือค่าเจาะเกราะนั่นเองนะครับค่าเจาะเกราะเวทนะครับผมอ่าอย่างตอนนี้ของผมเนี่ย ignore M def เนี่ยสองร้อยห้าสิบสาม เองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะฟาร์ม monster ในช่วงเลเวลเก้าสิบนะครับอย่างเช่น Dark Flame นะครับอ่า เกราะเวทของเขาเนี่ยมีสองร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ไม่พอนะครับหรือว่าเราจะฟาร์มเรดิกอะสองร้อยแปดสิบแปดไม่พอแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องไปหาก็คือค่าเจาะเกราะเวทนะครับเจาะเกราะเวทหาจากไหนครับหาจากขนนกก่อนเลยอันดับแรกนะครับขนนกเนี่ยใบสีแดงนะครับช่องที่เป็นช่องโจมตีเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเจาะเกราะหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นขนนกใบใหญ่ที่เป็น พี วี อี นะครับอ่าหรือว่าจะเป็นขนนกใบใหญ่ที่เป็น พี วี พี นะครับก็มีเหมือนกันแต่ผมไม่มีนะอ่าแล้วก็เป็นขนนกใบกลางเนี่ยเห็นไหมก็จะมีค่าเจาะเกราะเวทนะครับ เวลาผมฟาร์มเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนนะครับตัวขนนกขาวเนี่ยเปลี่ยนเป็นสกายเทียเห็นไหมเพราะว่าสกายเทียเนี่ยขั้นเก้าเนี่ยก็มีเจาะเกราะเวทแล้วเก้าหน่วยนะครับผมก็จะเปลี่ยนปั๊บแบบนี้อ่าแล้วก็มาดูช่องต่อไปนะครับอ่าผมก็จะมาไล่เปลี่ยนแบบนี้เลยปั๊บเพื่อเอาค่าเจาะเกราะเวทนะอ่าเนี่ยเปลี่ยนให้หมดนะครับ เราจะได้ฟาร์มได้แบบง่ายๆนะครับผมอ่าโอเคปึ๊บ เปลี่ยนเป็นเจาะเกราะเวทนะครับตามนี้เลยนะ ปึ๊บอ่าเนี่ยเปลี่ยนให้หมดนะครับเป็นแบบนี้นะถ้าเกิดว่าใครมีขนนกใบใหญ่สีแดงที่เป็นตัว พี วี พี ก็สามารถใส่ได้เพราะว่ามันมีค่าเจาะเกราะเวทเหมือนกันใส่แทนใบสีขาวก็จะทำให้ค่าเจาะเกราะเราสูงขึ้นไปอีกนั่นเองนะอ่ะพอผมเปลี่ยนขนนกแบบนี้ปุ๊บ มาดูค่าเจาะเกราะผมครับ กลายเป็นสามร้อยหนึ่งแล้วอ่ะทีนี้เนี่ยเราก็ทะลุ Dark Flame ละทะลุอ่าตัวเรดิกแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะฟาร์มได้แล้วนะครับแต่ว่า เรดิกเนี่ยอาจจะยากหน่อยเพราะว่า monster เนี่ยมันเลือดสองล้านสามนะครับอันนั้นก็อาจจะต้องแบบมี damage ที่ over หน่อยการ์ดผมอาจจะไม่ครบนะครับแต่ Dark Flame เนี่ยทำได้แบบสบายๆแล้วนะครับอ่ะโอเคพอเจาะเกราะเราได้แล้วหรือว่าถ้าเกิดใครที่แบบเปลี่ยนขนนกตามแล้วเจาะเกราะก็ยังไม่พอลองมาเช็คตรงนี้ก่อนนะครับว่าเราได้อัพค่าเจาะเกราะตรงนี้ไปแล้วหรือยังถ้าตรงนี้ยังไม่พออีกนะครับไปเช็ครูปปั้นนะครับรูปปั้นเนี่ย เราจะต้องไล่เช็คนะว่าตรงไหนบ้างที่เรายังไม่ได้อัพอย่างเช่นอันนี้เห็นไหมได้เจาะเกราะเวทเจ็ดนะครับอ่าอันนี้นะครับก็มีเจาะเกราะเวทเหมือนกันนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมเช็คก่อนอันนี้อ่าเห็นไหมมีเจาะเกราะเวทนะครับแล้วก็ Valkyrie of Weapon ตรงนี้ก็มีเจาะเกราะเวทนะครับก็พยายามมาไล่อัพในส่วนนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคครับผมถ้ายังไม่พออีกเจาะเกราะก็ทำออฟแมวครับผมอ่ามันก็จะมีออฟแมวนะครับผมในส่วนของ พวกหลังนะครับผมที่จะมีเป็นค่าเจาะเกราะเวทแบบนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นพวกหมวกนะครับหมวกก็จะมี ignore mdef เห็นไหมฮะอ่าก็ลองปรับใช้ดูแต่ถ้าเกิดว่าพอแล้วเนี่ยเราก็ใช้เป็นพวก Off Mail Wisdom แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะเกือบลืมพูดไปนะครับเรื่องของเฟืองนะฮะเรื่องของเฟืองนะครับหลักๆเลยนะครับที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นตัว Holy Element Affinity นะครับสำหรับ judex นะอ่าสำหรับ judex เนี่ยถ้าเกิดเราหาตรงเนี้ยได้เยอะมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีนะครับอ่ะโอเคตรงนี้เนี่ยผมเลเวลสาม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า judex ตอนเลเวลเก้าสิบเนี่ยมันดียังไงนะฮะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตปั๊บก่อนนะฮะแล้วก็ลอง judex ดูก่อนอ่ะเดี๋ยวรอมันเกิดใหม่โอเคอันนี้ผมยิงตายแล้วเห็นไหมแล้วก็สังเกตไหมฮะว่ามันขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตรงเนี้ยปุ๊บ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมอ่าเพราะว่าด้วยความสามารถของคาถา judex นะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอเรามี rune เนี่ยพอเรามีเฟืองพูดผิดพอเรามีเฟืองเนี่ยมันเพิ่มตรงเนี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะอ่ามันก็จะต้องกลายเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดใช่ไหมแต่ด้วยความสามารถของคาถาเนี่ยมันจะเบิ้ลใน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี้ยคูณสองด้วยนะครับกลายเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะโอเคเดี๋ยวเอาชนแก้วมาใส่ปั๊บแล้วก็ชนแก้วตัวเองเลยแล้วก็ judex ดูครับปุ๊บเห็นไหมกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบสี่แทนที่มันจะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราหาเฟืองนะครับที่เป็นตัวชนแก้วที่เลเวลสูงๆได้เนี่ยมันก็จะช่วยให้ judex ของเราเนี่ยแรงขึ้นอีกนะอ่าถ้าเกิดใครหาได้แบบบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้เลยนะครับผมอ่านี่ก็คืออ่าความสามารถนะครับแล้วก็เฟืองหลักๆที่เราจะใช้นะครับหรือใครจะใช้เป็นพวกเฟืองที่เป็นพวก Bloodthirst ก็ได้หรือว่าจะเป็นพวก mana ที่แบบว่ายิ่งไกลยิ่งแรงอ่ะผมจำไม่ได้แล้วว่า mana length หรือ mana reversal นะเออลองไปเช็คดูนะครับผมอ่ะแล้วก็อ่าเรื่องของ rune นะครับ rune เนี่ยก็สำคัญมากๆนะครับถ้าเกิดใครที่ทำ damage ได้แบบเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยแนะนำให้ใส่ rune Bash นะครับผมอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเอ้ยเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ยังไม่ตายอีกแนะนำว่าให้อัพ rune Bash ทั้งสองอันเนี่ย Megaton กับ Fierce Bash เนี่ยสองอันเนี้ยนะฮะเออสองอันเนี้ยอัพให้มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นเลเวลสองเลยนะครับเพราะว่าพอเลเวลสองปุ๊บเนี่ยถ้าเราไปตีเป้าหมายที่เลือดเต็มหลอดเนี่ยเราจะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรืออันนี้นะครับเราจะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมๆแล้วก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองอันนี้จะช่วยให้เราเนี่ยทำ one hit ได้ง่ายขึ้นนะครับผมอ่าเราก็เน้นสองอันนี้ให้เลเวลสองเลยนะครับที่เหลือเนี่ยเราจะใส่เป็นพวก Berserk ก็ได้นะครับหรือจะใส่เป็น Soul Harvest ก็ได้ Soul Harvest ก็คือฆ่าปุ๊บเราก็จะได้ buff Soul Reaper มาแล้วก็ทำให้ Magic Damage เพิ่มขึ้นนั่นเองนะแต่ผมอยากให้มาเน้นที่ Megaton กับตัว Overpower ก่อนตอนแรกมันชื่อ Fierce Bash มั้งไม่รู้มันเปลี่ยนชื่อไปตอนไหนนะครับอ่ะก็หลักๆก็ใช้สองอันนี้เป็นหลักนั่นเองนะครับในการทำ rune นั่นเองนะโอเคก็ประมาณนี้ครับหรือถ้าใครที่อ่าลองดูแล้วยังทำไม่ถึงนะฮะ อยากให้ไปเน้นค่า Holy Damage นะครับ Holy Damage เนี่ยมาจากไหนมาจากรูปปั้นนะครับอ่า Holy Trace อันกลางเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมีการเพิ่ม Holy Skill Damage เข้ามานะครับทำให้การโจมตีธาตุศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแรงขึ้นอีกนะครับหรือว่าจะเป็นการอัพพวกสมมุติว่าเน้นแค่แบบว่าเป็นตัว Dark Flame นะเราก็มาอัพตัวนี้ก็ได้เพื่อเพิ่ม damage ต่อเผ่า Demon ได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ลองมาไล่ดูรายละเอียดตรงนี้ก็ได้ครับผมอย่างเช่นของผมเนี่ยอ่า damage ของ skill ธาตุแสงผมเนี่ยเพิ่มขึ้น สี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าแล้วก็มี damage ต่อ Demon Monster ด้วยนะฮะตรงนี้อีก สามสิบหกจุดหนึ่ง นะอันนี้ก็อาจจะมาจากการ์ดด้วยลองเช็คดูแล้วกันนะผมว่าค่า stat ของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับเราลองมายิงดูก่อนว่าเฮ้ย damage เราขาดประมาณไหนเราจะได้รู้ว่าค่อยๆแก้ไปทีละจุดนะครับผมว่าจุดไหนบ้างที่เฮ้ยเราสามารถทำเพิ่มได้ตรงไหนที่แบบว่าเราไม่ฝืนเกินไปนะครับที่จะทำเจ้าขนนกขึ้นมานะครับก็ลองเช็คดูแล้วกันนะครับในส่วนนี้นะก็ที่เหลือน่าจะหมดแล้วนะครับใน Medal ก็พูดไปหลายคลิปแล้วน่าจะเห็นหลายคลิปแล้วนะว่าผมอัพแบบไหนเพราะว่ามันก็เหมือนกันหมดนะครับหนึ่งกับสามนี่สำคัญนะครับแล้วก็ที่เหลือข้างล่างก็เป็นพวก Storm Medal Fire Medal อะไรพวกนี้ครับอ่าแล้วก็อ่าอีกอันนึงที่ยังไม่ได้ให้ดูก็คือค่า พี วี อี ใช่ไหมอ่าค่า พี วี อี เนี่ยของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบแปด นะครับผมอ่าแล้วก็ Reduct Reduct ไม่ต้องดูก็ได้ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า นะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคก็ใครสงสัยตรงไหนนะครับเกี่ยวกับสาย judex นะครับลองคอมเมนต์เข้ามาบอกก็ได้ครับหรือว่าขาด damage ตรงไหนติดตรงไหนเนี่ยก็ลองอทักเข้ามาใน Facebook Inbox ก็ได้นะครับส่งรูปเข้ามาปรึกษาปัญหาก็ได้หรือจะเข้ามาคุยกันใน stream ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไปจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผมอ่าแล้วก็ถ้าเกิดใครที่แบบเฮ้ยเล่นสายนี้อยู่แล้วแล้วอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้นะว่าแบบเฮ้ยผมว่าใส่อันนี้เจ๋งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ลองลองคอมเมนต์มาแชร์ความเห็นความรู้กันดูนะครับผมโอเคฮะก็คลิปนี้ถือว่าฝากไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับพระสาย judex ตอนเลเวล เก้าสิบ นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ